โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายประถมจัดแข่งขันบาสเกตบอลสามคนเพื่อให้เด็กๆได้ออกกำลังกายครับ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถมจัดการแข่งขันบาสเกตบอลสามคน ชิงเงินรางวัลรวม แปดหมื่น บาทซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่สองณโรงยิมชั้นสี่ โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายประถม วัตถุประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กเยาวชนได้เล่นกีฬาออกกำลังกายรวมทั้งได้มีโอกาสเข้าร่วมแข่งขันและพัฒนาเป็นนักกีฬาของโรงเรียนเพื่อเตรียมเข้าร่วมมหกรรมกีฬาสาธิตสามัคคีปลายปีนี้ซึ่งมีการบรรจุกีฬาบาสเกตบอลสามคนชิงเหรียญรางวัลเป็นครั้งแรกด้วย นายกิติพจน์บูรณบุญวงศ์นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒฝ่ายประถมก็เผยว่าการจัดในครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออันดีจากทุกภาคส่วน ทั้งโรงเรียนผู้สนับสนุนและผู้ปกครองที่หวังให้บุตรหลานได้มีเวทีในการออกกำลังกายและแสดงศักยภาพทางการกีฬา บรรยากาศนั้นก็เป็นไปอย่างสนุกสนานและก็คึกคักทีเดียวครับ
ครับก็การจัดบาสนะครับเอ่อ พี เอส พี Sxoop สามคูณสาม Invitation นะครับครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่สองแล้วนะครับของทางโรงเรียนเรานะครับก็เนื่องด้วยทางท่านผู้อำนวยการนะครับได้เห็นว่าอยากให้เด็กของเรานะครับได้ออกกำลังกายมากขึ้นนะครับอีกทั้งกีฬาบาสสามคูณสามเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมนะครับเลยอยากให้เด็กของเราได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยกีฬาสาธิตจะจัดขึ้นทุกปีนะครับแล้วก็ปีนี้จะเป็นปีแรกนะครับที่ทางกีฬาสาธิตสามัคคีเนี่ยจะบรรจุกีฬาบาสสามคูณสามนะครับในการแข่งขันด้วยมีเหรียญรางวัลด้วยนะครับก็จะมีทั้งระดับประถมนะครับมัธยมต้นและมัธยมปลายด้วยครับ ก็เป็นการดีนะครับเพราะเราจะได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับนักกีฬามีพื้นที่การแข่งขันมีพื้นที่ประลองนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมของเด็กของเราไปสู้ศึกกีฬาสาธิตครับ
สำหรับการแข่งขันจัดชิงชายสี่รุ่นอายุได้แก่สิบปีมิกซ์ ผสมผสานทั้งชายและหญิงรุ่นสิบห้าปีชายและ ทีมชายและทีมหญิงนะครับสิบแปดปีทีมชายและหญิงและก็ประชาชนชายภายใต้การจัดแข่งขันตามมาตรฐานของ ฟีบ้าบาสสามคนนะครับ
แปดต่อสามด้วยกันนะครับใน จอหลักนะครับ